สุขสันต์วันคริสต์มาสคลิปนี้เราก็จะมาคุยกันว่าใน phase นี้ยังคุ้มน่าเปิดอยู่ไหม ผมจะสรุปให้ฟังตั้งแต่ต้นตอนนี้เลยว่าคุ้มแต่ตู้ต่อๆไปคุ้มกว่าแค่นั้นเอง ถ้าเลือกได้ 1 ตัวผมจะเลือก columbina ถ้าเลือกได้ 2 ตัวผมจะเลือก Xilonen ต่อ คราวนี้เรามาลงรายละเอียดกันดีกว่าสำหรับตู้ phase นี้ Varesa ก็ยังเก่งอยู่นะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเปิด เพราะว่าอาบิดและศึกเดือดแดนเร้นลับโหมดสิ้นหวัง ตอนนี้มีคนพิสูจน์แล้วว่าสามารถผ่านได้โดยไม่ต้องใช้ Varesa แต่ Varesa ก็จะเล่นง่ายกว่านะ ส่วน Xilonen เป็นตัวที่มี debuff ลดต้านทานในตัวทำให้สามารถเอาไปใช้ได้หลายทีมสำหรับตู้อาวุธ อาวุธของ Varesa จะคุ้มกว่ากลุ่มดาว ส่วนอาวุธของ Xilonen จริงๆแล้วก็คุ้มนะ เพราะเอาไปใส่ให้ได้หลายตัว แต่ถามว่าจำเป็นต้องเปิดให้ Xilonen ไหม ก็ไม่ เพราะ Xilonen ใส่อาวุธของดูลิน นิลัว คาซึฮะ หรือฟาโวเนียสก็ได้เหมือนกัน การเปิดให้ถึงกลุ่มดาวที่ 2 จะคุ้มกว่า คราวนี้ตู้ต่อไปลือมาว่าคือ columbina และ ineffa เพื่อใครสงสัยเรื่องฟินจริงๆแล้ว ineffa ไม่ได้ทำให้ damage ฟินแรงขึ้นเท่าเอียนซานนะ แต่ว่า ineffa ดีกว่าตัวอื่นๆ เพราะ damage ชาร์จจันทาที่ ineffa ทำโดยภาพรวมก็เลยจะจบไวกว่าตัวละครอื่น แล้วก็มีโล่ที่ทำให้เล่นง่ายด้วย แต่ถ้าเน้นจบไวก็เปิด columbina มาเลย เพราะว่าเป็นตัวอัปเกรด ID ที่ดีตัวหนึ่งด้วย เพราะว่าตอนนี้ลืมมาว่าสามารถเปลี่ยนปฏิกิริยาธาตุให้เป็นปฏิกิริยาประกายจันทร์ได้ 3 ปฏิกิริยาเลยสำหรับตู้อาวุธก็แล้วแต่อวย เดี๋ยวรอดูในไกด์ ineffa เดี๋ยวผมทำให้ใหม่ด้วยนะ และใน phase สุดท้ายบอกเลยว่า phase นี้ที่ตัดสินใจยากเอาเรื่องสำหรับคนที่มีนาเวียหรือชิโอริอาจจะพอชดเชยจือไปได้บ้าง แต่ก็น่าจะห่างอยู่พอสมควร ส่วนนิวเลตก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ติด meta ตัวหนึ่งเลย เพราะเป็นตัวที่เล่นง่ายจัดทีมง่าย แต่ถ้าเทียบ damage ก็ยังไม่เกินหน้าเกินตามูลานิฟรินส์นิฟิลแล้วก็จือไปนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีตัวแปะน้ำถี่ๆดีๆ และทำ damage ได้เท่านิวเลตก็เลยยังเป็นตัว top tier ที่ดีตัวหนึ่งเลย ส่วนอาวุธตอนนี้ก็แล้วแต่อวยเหมือนกัน แล้วก็สุขสันต์วันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกคนได้ตัวใหม่ๆ อาวุธใหม่ๆ และเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ see you.